ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีเบต้ากลูแคน ช่วยบล็อกกำจัดเซลล์มะเร็งไม่ให้ลุกลาม หรือแพร่กระจายเข้าสู่ระบบเลือดและน้ำเหลือง และยังช่วยเพิ่มการทำงานของเม็ดเลือดขาว เพื่อฆ่าเซลล์มะเร็ง ช่วยต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยให้ผู้ป่วยมะเร็งฟื้นตัวได้ดี ลดอาการข้างเคียงจากการให้เคมีบำบัด และยังมีผลงานวิจัยพบว่า สารแอสตาแซนธิน มีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระได้สูงกว่าเอนไซม์ Q10 มากถึง 800 เท่า สูงกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า และยังสูงกว่าวิตามินอี 550 เท่า ดิลิเซลเบต้ากลูแคน ช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมระดับเซลล์ อีกทั้งยังได้ค้นพบและวิจัยเกี่ยวกับสารอาหารบำบัด นำเข้าจากต่างประเทศ เป็นสูตรเข้มข้นจากธรรมชาติแท้ มีสารต้านอนุมูลอิสระ และมีค่าการดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้ดี ผ่านกระบวนการผลิตที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะและทันสมัย ซึ่งแลบในการวิจัยได้รับมาตรฐานระดับสากล ผ่านมาตรฐานและการรับรองจากองค์การอาหารและยา GMP HACCP HALAL ISO IEC 17025 มาตรฐาน FDA มีระบบการผลิตที่ดี มีความปลอดภัยและได้มาตรฐานทุกขั้นตอน ด้วยระบบควบคุมคุณภาพ เพราะเราใส่ใจสุขภาพคุณ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง และห่างไกลจากโรคมะเร็ง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ดิลิเซลเบต้ากลูแคน